เชิญนักกีฬานะครับ ทั้งหมดลงนะครับ กองเชียร์ต่างๆนะครับ ลงนะครับ
สมชายกระแสสงเป็นผู้คุมแถวได้นำกำลังพลมากระทำพิธีปิดการแข่งขันกีฬาภายในมณฑลทหารบกที่ 5 ประจำปีพุทธศักราช 2563 มีลำยอดจำนวน 4 สีครับ
การมณฑลทหารบกที่ 25 ที่เคารพ กับผมร้อยเอกสุเมธชาวลิต นายทหารสวัสดิการมณฑลทหารบกที่ 25 ในนามของคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาภายในมณฑลทหารบกที่ 25 ประจำปี 2563 กับผมขอขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการสำเร็จตามความมุ่งหมาย ดังคำขวัญที่ว่าแพ้ชนะเป็นสิ่งสมมุติ สิ่งสำคัญสูงสุดคือความสามัคคี กองร้อยทหารสารวัตรหน่วยฝึกนักศึกษาวิชาทหารและเรือนจำสีน้ำเงินประกอบด้วยฝ่ายสรรพกำลังสถิติจังหวัด ทั้งสองจังหวัด สีเขียวประกอบด้วยโรงพยาบาลค่ายวิรัตโย
และกำลังพลทุกนายที่ ให้ความร่วมมือและก็ร่วม ในการแข่งขันกีฬาภายในของมณฑลของเรานะครับการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับนอกจากเราจะได้รับความ สนุกสนานแล้วนะครับนับว่าเกิดทักษะ ในการเล่นกีฬาและก็เป็นการยกระดับมาตรฐานกีฬาของหน่วยเรานะครับ ช่วยกำลังพลทุกนาย ของ กองทัพบกเกียรติพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับได้ โปรดดลบันดาล ให้กำลังพลทุกนาย ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ ประสบความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับแล้วผม ขอปิดการแข่งขันกีฬาภายใน
ฉลองชัยชนะหลายๆถ้วยมอง
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ